กำลังมองดูดอกไม้ ที่เหมือนกังหันค่ะ ที่มันร่วงลงมาค่ะ จะดูซิข้างบนมันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยไอ้ที่แบบดอกเล็กๆสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มเนี่ย เนี่ยคล้ายๆกังหันเนี่ยนะ มีห้ากลีบเนี่ย มันคือใบมันเป็นยังไงโอ้บ้านเราก็มีดอกไม้แบบนี้ เป็นดอกไม้ที่สวยนะคะ เห็นแต่ที่รีสอร์ทพี่สาวค่ะ พวง มันคือดอกอันนี้ โอ้ที่มันเป็นพวงระย้าลงนี้นะคะดูสิคะเนี่ยเหลืองๆเล็กๆน่ะ เป็นพวงนี้เลยค่ะ เนี่ยเป็นพวงนี้ค่ะ นี่แหละนี่แหละ สีเหลืองใกล้ๆค่ะ ดอกคล้ายๆ ดอกกังหันค่ะเล็กสีเหลืองค่ะ เป็นรูปกังหันมีห้ากลีบค่ะ สวยนะคะ เห็นหลาย ๆ ที่นะคะ เห็นที่รีสอร์ทพี่สาวแล้วก็เห็นริมทาง ริมทางหลายที่ค่ะ